สวัสดีค่ะ FC ทุกท่านค่ะ วันนี้ก็มาพบกับจัยซังพารวยอีกเช่นเคยค่ะ วันนี้ใจจะพา FC ทุกท่านมารับชมแนวทางหุ้นจีนเช้าบ่ายวันที่ 11 เมษายน 2568 นะคะทุกคนค่ะวันศุกร์ค่ะ ก่อนที่เราจะไปรับชมแนวทางนะคะคำเตือนค่ะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม เด็กอายุต่ำกว่า 18 ปี ควรได้รับคำแนะนำวิดีโอนี้ทางช่องหาสถิติในการคำนวณตัวเลขย้อนหลัง และจัดทำขึ้นเพื่อเป็นแนวทางเท่านั้นนะคะ FC ค่ะแนวทางที่ใจจัดทำขึ้นมาให้ FC ได้รับชมนี้ก็คือเป็นการเจาะเด่นวิ่งรูดค่ะ แยกรอบเช้าและบ่าย ส่วน FC ท่านไหนไม่ชอบเลยตัวเด่นที่ใจวางไว้ให้พิจารณาเลขเด่นประจำวันที่ท้ายคลิปได้นะคะ เลขเด่นประจำวันมีเข้ามีหลุดทุกวัน แต่ว่า FC จะสามารถนำไปใช้ได้ทั้งวันทุกรอบในแต่ละวันค่ะ ก่อนอื่นนะคะใจจะพาไปดู วันที่ 10 ก่อนว่าเข้าหรือหลุดทุกคนวันนี้หุ้น 3 หุ้นรวดหลุดหมดนะคะทุกคน นิเคอินิวี จีนไม่เข้าสักหุ้นนะคะทุกคนเฮาสิไปต่อหรือเฮาสิพอซ้ำนี่พี่น้องเฮาสิหยุดก่อนจากอาทิตย์บ่พี่น้องคะให้ใจหยุดทำสักอาทิตย์ก่อนไหมคะทุกคนหรือให้ใจทำเหมือนเดิม แต่ FC ไม่ตาม พี่น้องคอมเมนต์ไว้ได้เด้อค่ะเด้อสิให้ใจเศร้าจากอาทิตย์หนึ่งบ่หรือมาจังใดนะคะทุกคนจะหยุดได้นะคะทุกคนใจไม่เป็นไรนะคะ เด่นจะให้0และ9 9มาหลักร้อย9 1 2 2 3ทุกคนคะหลุดนะคะ รอบบ่ายจะให้9และ8มา4 6 4 7 5เลขเด่นประจำวันมา5 9กับ8หลุดนะคะทุกคน เอาหลุดคักๆพี่น้องหลุดอีหลีอีหวาหลุดมีจัดนะคะทุกคนพวกเขาจากโตอีหลีเนี่ยพี่น้อง เอาเฮาสิไปต่อหรือเฮาสิพอซ้ำนี่ค่ะพี่น้อง <laughs> วันที่ 11นะคะทุกคนจากที่ใจคำนวณตัวเด่นได้จะได้6และ5เรามาดูความน่าจะเป็น6 4 4 6 6 1 1 6 6 6 6 9 9 6 6 2 2 6 6 3 3 6 5 6 6 5 5 5 5 4 4 5 5 1 1 5 5 9 9 5 5 2 2 5เด่นรอบบ่ายอยู่ที่5และ4ค่ะ 5 6 6 5 5 5 5 1 1 5 5 7 7 5 5 4 4 5 5 0 0 5 4ค่ะ4 6 6 4 4 1 1 4 4 7 7 4 4 0 0 4 43 34 42 24นะคะทุกคนค่ะ ทุกคนค่ะ วันนี้5เบิ้ลมีความเป็นไปได้ที่จะมาเลขเบิ้ลถ้า FC ชอบเบิ้ล55ก็ตามได้ ถ้าไม่ชอบก็รอดูเลขเบิ้ลประจำวันนะคะทุกคนกู้ตัวเด่น65 54ค่ะทุกคนค่ะ6ค่ะ64 46 56 65 55 54 45 5กับ4 56 65 55 54 45 4ค่ะ4664นะคะทุกคนค่ะ FC ขานี่ก็คือคู่ตัวเด่นระหว่างเด่นรอบเช้าและเด่นรอบบ่าย สามารถวิ่งเข้าวิ่งออกได้ทั้งรอบเช้าและรอบบ่ายนะคะ FC ท่านไหนชอบคู่ไหนอย่าลืมไปแล้วกลับด้วยทุกๆคู่ นะคะทุกท่านค่ะทีนี้เรามาดูเลขเด่นประจำวัน เลขเด่นประจำวันอยู่ที่เลข6และเลข1เลขเบิ้ลประจำวันคือ66และ11เลข6กับเลข1นี้ FC สามารถนำไปใช้ได้ทั้งวันทุกรอบในแต่ละวันสำหรับสายวิ่งสายรูดค่ะ เด่นรอบเช้า6และ5เด่นประจำวัน6และ1เป็น6661ติดเลขเด่นประจำวันเลขเบิ้ลประจำวัน5ค่ะ5665 5115ติดคู่ตัวเด่น5665 5กับ4ก็5665 5115ติดคู่ตัวเด่น5665 4ค่ะ4664 4114ติดคู่ตัวเด่น4664นะคะทุกคนค่ะ เป็นจังไดแน่พี่น้องชอบก็ตามต่อได้นะคะทุกคนไม่ชอบก็เลื่อนผ่านนะคะทุกท่านค่ะสถิติมีเข้ามีหลุดพี่น้องไม่ได้เข้าทุกวันแล้วก็ไม่ได้หลุดทุกวันนะคะทุกคนสำหรับคู่ที่ใจจับให้นี้เป็นการจับคู่ระหว่าง เด่นรอบเช้าเด่นรอบบ่ายนะคะสถิติงวดล่าสุดแล้วก็คู่กับเลขเด่นประจำวันเด้อพี่น้องเด้อ มักก็ค่อยตามบ่มักบ่ชอบให้เลื่อนผ่านพี่น้อง บ่ได้เข้าทุกมือแล้วก็บ่ได้หลุดทุกมืออย่างที่ใจว่า นะคะทุกคนค่ะค่ะสำหรับแนวทางหุ้นจีนนะคะวันที่ 11 เมษายน 2568 วันศุกร์ใจก็ต้องเอาไว้แค่นี้ค่ะขอขอบคุณทุกๆกำลังใจ ที่ FC ทุกๆท่านมอบให้นะคะสำหรับวันนี้ใจขอให้ FC โชคดีค่ะ โชคๆมันๆกันสุขสุขคนเด้อพี่น้องเด้อสวัสดีจ้า